ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาโคตรฟิต AFC ยกเทียบชั้นซนฮึนมิน อิชิอิชั่งใจเลือกหัวหอกตัวเป้าแทนธีรศิลป์ ศุภณัฏฐ์หรือว่าศุภชัย กูรูฟันธงทีมชาติไทยตกรอบแรกในศึกเอเชียนคัพแน่นอน AK9 อดิศักดิ์ไกรสอน comeback ไทยลีกชนะนันได้ทีมใหม่แล้ว ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยครับความเคลื่อนไหวของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยครับที่ยังไม่มีคิวลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ครับที่โยกมาเล่นในต้นปี 2024 ครับโดยล่าสุดนะครับมาซาทาดะ อิชิอิเฮดโค้ชของทีมชาติไทยก็เดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเดินทางมาถึงในวันนี้แล้วก็ได้มีการวางแผนเตรียมคิวลงเก็บตัวฝึกซ้อมครับไม่รีบไม่ร้อนวันที่ 7 มกราคมนี้ครับก่อนที่จะวางโปรแกรมเดินทางไปยังประเทศกาตาร์เจ้าภาพวันที่ 11 มกราคมโดยนัดแรกทีมชาติไทยจะเจอกับคีร์กิสถานนะครับวันที่ 16 มกราคมนี้ครับโดยก่อนเดินทางไปยังกาตาร์นะครับทีมชาติไทยได้วางคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชหละอิสระศรีทะโลนะครับที่จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมวันที่ 8 มกราคมนี้ครับเพื่อเตรียมลงทำศึกบอลเอเชียนคัพ U23 ซึ่งจะมีตั๋วโอลิมปิกเกมเป็นเดิมพันด้วยนะครับโดยจะฟาดแข้งกันวันที่ 10 มกราคมนี้ครับโดยหลังจากที่มีการแข่งขันอุ่นเครื่องแล้วก็จะเดินทางไปอย่างกาตาร์ต่อทันทีนะครับแม้ว่าทีมชาติไทยจะยังไม่ลงฝึกซ้อมนะครับแต่นักเตะที่สภาพร่างกายฟิตมากนอกจากนักเตะตัวหลักจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่าทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมลงทำศึกฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้างวันที่ 6 มกราคมนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตานั่นเองครับโดยออสการ์กาเซียนะครับผู้จัดการทีมและก็เฮดโค้ชของ OH ลูเวนเนี่ยก็นำทัพผู้เล่นของลูเวนจำนวน 26 คนนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทีมด้วยเดินทางออกไปเข้าแคมป์นะครับที่เมืองอาริกานเต้ประเทศสเปนครับโดยจะอยู่ฝึกซ้อมนะครับที่อัลกาฟาจนถึงวันที่ 7 มกราคมนี้นะครับโปรแกรมของศุภณัฏฐ์หลังจากอยู่กับทีมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะบินไปยังประเทศกาตาร์เพื่อฝึกซ้อมต่อกับทีมชาติไทยต่อไปนะครับย้อนกลับไปดูเรื่องการฝึกซ้อมที่แดนกระทิงดุนะครับก็เป็นไปอย่างเข้มข้นศุภณัฏฐ์ก็เดินทางไปกับทีมชุดนี้ก็พยายามฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงนะครับเพื่อเอาชนะใจออสการ์กาเซียให้ได้นะครับเพื่อหวังยึดตัวจริงให้กับสโมสร OH ลูเวนลุยศึกในลีกเบลเยียมต่อไปนะครับโดยศุภณัฏฐ์เนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าเวทการฝึกซ้อมในสนามนะครับล้วนไม่มีกักเลยนะครับเห็นได้ชัดว่าร่างกายของศุภณัฏฐ์เนี่ยเปลี่ยนไปมากครับจากเด็กร่างบอบบางตอนนี้กลายเป็นนักเตะที่ รูปร่างกำยำกล้ามเนื้อแน่นปึกครับไม่ต่างจากนักเตะในยุโรปเลยทีเดียวครับแน่นอนว่าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเนี่ยศุภณัฏฐ์จะเป็นความหวังใหม่ของทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยก็อย่างที่ทราบกันดีว่าจะไม่มีธีรศิลป์แดงดาครับดาวยิงตัวเก๋าที่พักยาว 2 เดือนไม่สามารถลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ได้นะครับเมื่อการดูสถิติส่วนตัวก็ต้องยอมรับนะครับว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าที่มีสถิติการยิงประตูที่ดีที่สุดในบรรดา 3 กองหน้าที่อิชิอิเรียกตัวมานะครับไม่ว่าจะเป็นศุภชัย ใจเด็ดหรือว่าธีรศักดิ์เผยพิมายโดยศุภณัฏฐ์นะครับยิงประตูไปแล้ว 6 ตุงครับจากการลงสนาม 14 นัดให้กับพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อดูจากเกมนัดอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยบุกไปแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงนะครับที่อิชิอิจะยึดระบบการเล่น 4-2-3-1 หรือว่า 4-4-2 นะครับหรือว่าจะเป็น 4-4-1-1 ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพในครั้งนี้นะครับเมื่อดูสเปคกองหน้าตัวเป้านะครับที่จะต้องทำหน้าที่แทนธีรศิลป์แดงดาซึ่งคุณสมบัติก็ต้องเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่นะครับเอาไว้อัดกับบรรดากองหลังของคีร์กิสถานโอมานรวมไปถึงซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องเก็บบอลพักบอลได้ดีนะครับมีโอกาสสูงนะครับที่อิชิอิเนี่ยจะเลือกศุภชัย ใจเด็ดยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับเอาจริงๆทั้งคู่ก็เป็นศิษย์เอกของอิชิอิสมัยคุมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยอิชิอินี่แหละนะครับที่ทำให้ศุภชัย ใจเด็ดได้คว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีกแบบไร้จุดโทษรวมไปถึงการจับเอาศุภณัฏฐ์ เหมือนตาไปเล่นเป็นปีกขวานะครับจนคว้าตำแหน่ง top assist หรือว่านักเตะที่ส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูมากที่สุดในไทยลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับเรียกได้ว่าทางอิชิอิเนี่ยเป็นกุนซือที่มีคู่มือการใช้งานของนักเตะทั้ง2คนเป็นอย่างดีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเราอาจจะได้เห็นศุภชัย ใจเด็ดยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าตำแหน่งของธีรศิลป์แดงดานะครับส่วนทางศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเนี่ยที่ AFC ได้มีการทำสกู๊ปยกย่องนักเตะที่ค้าแข้งในเอเชียนะครับที่ทำผลงานได้ดีในยุโรปเคียงคู่กับ2สตาร์ชาวเกาหลีใต้นะครับอย่างกวางฮีชานแล้วก็ซนโฮมินเนี่ยน่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาครับเห็นได้ชัดนะครับว่าตำแหน่งปีกขวาเนี่ยทำให้เจ้าแบงค์เล่นได้อย่างอิสระแล้วก็ยากต่อการจับทางของคู่ต่อสู้นะครับส่วนการจัดระบบการเล่นของอิชิอิในเอเชียนคัพครั้งนี้จะตรงตามที่ผมได้เล่ามาหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปครับส่วนเรื่องนอกสนามก่อนศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 นะครับล่าสุดไอมานจาด้านะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสชาวกาตาร์เนี่ยก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์นะครับเส้นทางการคว้าแชมป์ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 ของบรรดาทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับโดยจาด้านะครับเชื่อว่ากลุ่ม F ที่ทีมชาติไทยอยู่ร่วมกับโอมานซาอุดิอาระเบียแล้วก็คีร์กิสถานนั้นนะครับเขาเชื่อมั่นนะครับว่าลูกทีมของโรเบโตมันชินีจะยึดตำแหน่งแชมป์กลุ่มนี้ไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับนอกจากนี้จาด้าก็ยังมั่นใจนะครับว่าทีมชาติไทยกับคีร์กิสถานเนี่ยจะกอดคอกันตกรอบแรกนะครับส่วนโอมานจะได้รองแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นเป็นทีมอันดับ3ที่ดีที่สุด4ทีมจาก6กลุ่มนะครับส่วนเจ้าภาพกาตาร์นั้นจาด้าก็ ฟันธงนะครับว่าจะไปไกลสุดเพียงแค่รอบรองชนะเลิศส่วนคู่ชิงชนะเลิศนั้นจาด้านะครับก็ได้ฟันธงนะครับว่าทีมชาติญี่ปุ่นเต็งหนึ่งในรายการนี้จะได้เข้าชิงกับทีมชาติอิหร่านแล้วก็ผลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทีมชาติญี่ปุ่นที่เอาชนะอิหร่านแล้วก็คว้าแชมป์ฟุตบอลเอเชียนคัพไปครองได้สำเร็จนะครับก็ต้องมารอดูว่าทางสื่อดังอย่างไอมานจาด้าซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสของกาตาร์เนี่ยจะฟันธงได้แม่นยำขนาดไหนครับนอกจากนักกีฬาแล้วนะครับล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ตอบรับจดหมายของ AFC ด้วยการส่งผู้ตัดสินชาวไทยทั้งหมด3ท่านนะครับไปทำหน้าที่ในการแข่งขันศึกบอลเอเชียนคัพ 2023 ครับสำหรับ3ผู้ตัดสินดังกล่าวนะครับก็ประกอบไปด้วยเปาโค้ดนะครับศิวกรภูดมนะครับผู้ตัดสินมือหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็เป็นผู้ตัดสินระดับ FIFA Elite ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคุณราวุฒินาคฤทธิ์แล้วก็คุณธเนศชูชื่นนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินระดับ FIFA Elite เดินทางไปทำหน้าที่ด้วยนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยทาง AFC เนี่ยได้มีผู้ตัดสินได้รับเลือกให้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ตัดสินกลางสนามจำนวน 32 ท่านนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งหมด 37 ท่านนะครับโดยฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยก็ได้มีการวางหน้าที่ในแต่ละนัดนะครับแล้วก็จะมีการวางบทบาทอีกครั้งนะครับรวมไปถึงการทำหน้าที่ในห้อง VAR อีกด้วยนะครับสำหรับผู้ตัดสินที่ได้เลือกเข้าไปทำหน้าที่ในฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งนี้นะครับก็จะถูกประเมินแล้วก็จะได้เก็บคะแนนนะครับเพื่อต่อยอดไปทำหน้าที่ในฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายต่อไปครับปิดท้ายกันด้วยนะครับข่าวการโยกย้ายซื้อขายนักเตะในไทยลีกเลกที่ 2 ก็ถือว่าคึกคักไม่น้อยนะครับล่าสุดสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็ได้มีการยืนยันในการคว้าตัวเจ้ากอล์ฟหรือว่า AK9 นะครับอดิศักดิ์ไกรสรกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยวัย 32 ปีมาร่วมทีมแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเสริมทัพเลข 2 ของทีมแข้งเทพอีกด้วยครับโดยอดิศักดิ์ไกรสรเนี่ยไปค้าแข้งกับสโมสรตรังกานูในลีกมาเลเซียนะครับก่อนที่จะย้ายกลับมาเล่นในไทยลีกอีกครั้งนะครับส่วนอดิศักดิ์ไกรสรเนี่ยก็ฝากผลงานการเล่นให้กับหลายสโมสรนะครับทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบีซีเทโรศาสดาการท่าเรือรวมไปถึงเมืองทองครับซึ่งจะทำให้เจ้ากอล์ฟนะครับได้มีโอกาสร่วมงานกับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานอีกครั้งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวแล้วก็โค้ชแบนเนี่ยเคยค้าแข้งกับเมืองทองแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกมาเรียบร้อยแล้วเมื่อคว้านักเตะมาร่วมทีมนะครับทรูแบงคอกก็มีการปล่อยนักเตะออกไปนะครับนั่นก็คือเจ้าทูชนันป้อมบุปผานะครับกองหน้าวัย 31 ปีที่หมดสัญญากับสโมสรพอดีนะครับล่าสุดนะครับชนันป้อมบุปผาก็ได้สโมสรใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยย้ายข้ามฟากไปเล่นให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับซึ่ง BG เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องกองหน้าสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะธีรศิลป์แดงดาที่มีการบาดเจ็บพักไป 2 เดือนนะครับนอกจากนี้ดานิโล อาเวสก็มีโอกาสถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงเลกที่ 2 เช่นเดียวกันกับเจนรบสำเภาดีนะครับที่ PT ประจวบให้ความสนใจอยู่ ซึ่งกองหน้าคนอื่นๆ อย่างอิกอร์เซเกเยฟรวมไปถึงทางอิกซานฟานดี้ก็สภาพร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับก็ลงสนามให้กับทีมได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับก็ทำให้ BG มีการดึงชนะนันท์เข้ามาร่วมทีมนะครับเรื่องฝีเท้าไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าชนะนันท์ก็เป็นนักเตะที่ทำประตูได้ดีแล้วก็เป็นนักเตะระดับทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาเดียวของชนะนันท์นั้นก็คือเคยมีการบาดเจ็บหนักมาแล้วแล้วก็เป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งนะครับถ้าไม่มีการบาดเจ็บรบกวนก็น่าจะเชื่อว่าดีลนี้น่าจะเป็นดีลที่คุ้มสำหรับทีม BG อย่างแน่นอนครับนี่ก็เป็นคุยแป๊ปเรื่องบอลนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ